เส้นแห่งกาลเวลาได้ก่อกำเนิดแล้วก็จะไปงอกไปตามกระแสเวลา ทำให้เราก็สามารถที่จะ รู้ถึงการมีอยู่ตรงนี้ ประเพณีเคารพศาสนา ซารีในยุคที่ มีการแข่งแย่งแย่งชิงในแง่ของเอ่อพวกกลุ่ม หรือพวกชาวที่มันเป็นดึกดำบรรพ์มันจะเป็นพวกนักล่า มันจะเป็นกลุ่มอื่น ส่วนกลุ่มของชาวศาสนาซารีจะเน้นการปลูก ส่วนพวกชาวนักล่าอย่างพวกชนเผ่าซาไกซิฟ หรือพวกที่เน้นแบบ ข่มขู่เพื่อเรียกร้องการบริจาคหรืออะไรแบบนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มพวกนักล่า ซึ่งเป็นนักล่าเพื่อการกินโดยไม่ได้ปลูกกายเกษตรเช่นเดียวกับศาสนาซารี ดังนั้นระบบขับเคลื่อนจึงมีความ แตกต่างกันอย่างมาก ที่ทำให้ เห็นเป็นรูปแบบที่ ไม่พึงประสงค์หลากหลายของ ชนเผ่าซาไกซิฟที่ ปลูกอะไรไม่เป็น เราจะเห็นได้ว่าเป็นประเพณีแบบ